พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมเอาไว้ข้อหนึ่งบอกว่าบุคคลแม้จะถวายอาหารเช้าหนึ่งหนึ่งร้อยหม้อ เพลหนึ่งร้อยหม้อเย็นหนึ่งร้อยหม้อแต่ถ้าไม่ทำด้วยความรู้สึกบันเทิงใจ ไม่มีความรักไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่มีความเมตตากรุณา บุญกุศลที่ได้ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนเราเอาตะกร้าไปตักน้ำ แม้จะใบใหญ่อย่างไรก็แล้วแต่มันก็จะรั่วออกจากตะกร้านั้นหมด แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในทางตรงกันข้ามบอกว่า บุคคลใดถ้ามีจิตใจที่ประกอบไปด้วยเมตตา นะมีความบันเทิงใจอย่างที่เรามีความสุขในการให้มีความสุขในการทำ มีความสุขในการคิดมีความสุขในการได้ช่วยเหลือเจือจานนี่เขาเรียกว่าทำด้วยจิตบันเทิงใจ แล้วจะได้อานิสงส์มากมายท่านบอกว่าแม้เพียงแค่ชั่วขณะหนึ่ง เท่ากับน้ำนมโคที่หยดจากปากขวดลงสู่ภาชนะ ลองคิดดูมันใช้เวลานานเท่าไหร่ นมสดจากนมโคที่หยดจากปากขวดไหลลงสู่ภาชนะหนึ่งหยดในชั่วขณะนั้นแหละเราทำจิตให้เป็นสมาธิ เราทำจิตให้มีเมตตาอานิสงส์จะมากมายยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเราสวดอานิสงส์กันเมตตาหลวง เมตตาหลวงที่เราสวดก็มีอานิสงส์หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนอนเป็นสุขไม่ฝันร้าย เทวดารักษาเป็นที่รักของมนุษย์และก็อมนุษย์เป็นผู้จะปลอดภัยจากอัคคีภัยโจรภัยยาพิษศัตรูหมู่มาร เป็นที่รักของเทวดา ถ้าบุคคลนั้นเจริญกรรมฐานท่านบอกว่าจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่าย หากประพฤติปฏิบัติธรรมยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน ก็จะไม่เสียสติเวลาที่จิตจะแตกดับ เพราะเวลาที่จิตจะแตกดับนี่เราจะต้องมีหลัก ถ้าจิตมีถ้าจิตมีหลักแล้วมันจะไม่หลง ไม่หลงอย่างไรก็คือไม่หลงภูมิหลงภพหลงภาวะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกเอาไว้บอกว่า คนเราเวลาที่จิตจะแตกจะดับนั้นมันจะไปสูงไปต่ำ ไป ไปสู่นรกสวรรค์เนี่ยพิจารณาจากวิถีชีวิตที่เราคิดในปัจจุบัน สมมุติว่าเราตายไปในขณะนี้เนี่ยจิตใจเราเป็นยังไง นะเราสามารถจะรับรองเราได้พระเจ้าบอกว่าอย่างนี้ถ้าเรามีความศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย เรามีความศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยเมื่อไหร่เหมือนกับเรามีธรรมะประกันภัย ไม่ใช่ต้องใช้บริษัทประกันภัยไหน ใช้พุทธบริษัทประกันภัยไง ท่านตรัสเอาไว้อย่างนั้นบอกว่าบุคคลเราถ้ามีศรัทธามั่นคงต่อพระรัตนตรัยเราจะมีบริษัทพุทธประกันภัยรับรองได้ว่าไม่ตกนรก ดังนั้นพอเราเวลาที่จิตจะแตกดับท่านก็เลยพิจารณาสมมติว่าในขณะนี้เราลองมานั่งดูใจเรา ในขณะในขณะนี้ถ้าใจเราขาด คือตายไปในขณะนี้ อะไรคือสัมปรายภพ เราสามารถประมาณการได้ โดยพระองค์ทรงตรัสเอาไว้บอกว่าบุคคลถ้ามีปกติ มีจิตโน้มน้าวไปทางกุศล ในการให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญจิตภาวนาแผ่เมตตามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจานเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแต่กี้เนี่ยมันเป็นกุศลกรรม อุปมาเหมือนต้นไม้ที่เอ็นเอียงไปทางทิศเหนือมากๆเวลามันล้มมันต้องล้มไปทางทิศเหนือ คนเราถ้ามีจิตปกติมีแต่ความโลภโกรธหลงขี้เกียจเห็นแก่ตัวกลัวเสียเปรียบอิจฉาริษยาเหี่ยวแห้งโกรธง่ายทุกข์ทุกข์ง่ายสุขยาก ให้อภัยคนยากแล้วก็ลืมความทุกข์ได้ยากในจิตใจเก็บแต่ความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายเอาไว้ตลอดเวลาหลงอดีตติดอนาคตเราก็กำลังสะสมขยะอารมณ์ไว้ภายในตัวเรา อุปมาเหมือนจิตกำลังโน้มน้าวไปทางทิศใต้ ถ้าหากว่าจิตแตกดับไปในขณะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยย่อมมีทุกขติภพเป็นวิบัติ ดังนั้นการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าหรือหน้าที่ของพระเจ้าพระสงฆ์ก็คือหนึ่งไปปลุกให้ตื่น สองไปปราบให้ละพยศลดมานะ และอาวุธที่สำคัญคือปัญญาคือสติคือเมตตาคือกรุณา ไม่ใช่มีดหอกแหลนเหลาอาวุธใดๆอาวุธที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่คือปัญญาวุธ เราจึงเรียกว่าปัญญาวุฒิธรรม ปัญญาปัญญาวุฒิธรรมนี่ช่วยถากถางโลกนี้ให้สว่างไสว ไม่รกรุงรังมีแต่ความรุ่งเรือง ไม่พบกับความรุ่งริ่งมีแต่ความ รุ่งรุ่งโรจน์ในลักษณะของปัญญาวุธ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของพระเจ้าพระสงฆ์เมื่อออกพรรษาสมัยก่อน จะไม่อยู่กับที่จะต้องเดินทางไปเรื่อยๆทำหน้าที่เป็นทหารของพระพุทธเจ้าในการไปปลุกคนให้ตื่น ไปปราบกิเลสให้ราบคาบแล้วก็ไปปลอบใจของประชาชนทั้งหลายให้เกิดความบันเทิง เราเรียกว่าธรรมะบันเทิง ดังนั้นบุคคลผู้มีเมตตาจิตเพียงแค่ชั่วหนึ่งขณะแห่งหยาดน้ำนมที่หยดจากปากขวดลงสู่ภาชนะนั้นย่อมมีอานิสงส์ ย่อมมีอานิสงส์มากมายยิ่งกว่าการถวายข้าววันละสามร้อยหม้อ เพราะสิ่งนั้นมันเป็นวัตถุแต่วัตถุนั้นมันจะมีผลมากยิ่งขึ้นถ้าเราทำด้วยจิตใจที่ประกอบไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธามีเมตตากรุณาต่อกัน แล้วทีนี้เมื่อพระเจ้าพระสงฆ์จะต้องเดินทางแยกย้ายกันไปทำหน้าที่อย่างนี้เนี่ยมีบ้างที่อาจจะเกิดความประมาทพลาดพลั้งทางกายวาจาเพราะว่าพระสงฆ์เหล่านั้นมีทั้งที่เป็นพระเสขะและพระอเสขะ พระเสขะแปลว่าพระผู้ยังต้องศึกษานับตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี พระอริยสงฆ์สามประเภทนี้สามระดับนี้นี่ท่านเรียกว่าพระเสขะบุคคล แปล ว่าบุคคลที่จะต้องศึกษา ถามว่าไปศึกษาอะไร ไม่ใช่โรงเรียน ไม่ใช่วิทยาลัย ไม่ใช่มหาวิทยาลัย แต่ต้องศึกษาที่กายวาจาใจโดยใช้หลักไตรสิกขาเป็นโรงเรียน เป็นห้องเรียน เป็นบทเรียน เรียนรู้ในศีล เรียนรู้ในสมาธิ เรียนรู้ในปัญญา ทำศีลให้สะอาด ทำสมาธิให้สงบ ทำปัญญาให้สว่างไสว แล้วทีนี้ถามว่าพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามีเหล่านี้เนี่ย สะอาดสว่างสงบไหม สะอาดสว่างสงบแต่ยังไม่ที่สุด เหมือนกับความสะอาดของเสื้อผ้าโยม ความสะอาดของเสื้อผ้าบางชนิด เราสามารถใช้เช็ดเท้าได้ แต่เช็ดบ้านไม่ได้ ถามว่ามันสะอาดไหม สะอาด แต่สะอาดระดับที่เช็ดเท้าไม่ใช่เช็ดบ้าน เสื้อผ้าหรือภาชนะบางชนิดมันสะอาดพอที่จะถูบ้านได้ แต่ไม่เหมาะที่จะมารองนั่ง ความสะอาดของผ้าบางชนิดเหมาะที่จะรองนั่ง แต่ไม่เหมาะที่จะมานุ่งมาห่ม ความสะอาดของผ้าบางชนิดเหมาะแก่การนุ่งห่ม แต่ไม่เหมาะแก่การที่จะนำไปใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดร่างกายบางส่วน เช่น เมื่อมีบาดมีแผลเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความสะอาดของพระเจ้าพระสงฆ์ในสมัยก่อนก็เช่นเดียวกัน พระเสขบุคคลแปลว่าบุคคลที่จะต้องศึกษา ต้องซักไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ยุติ ไม่ใช่ว่าแค่นั้นก็จบแล้ว จากพระโสดาบันสู่เป็นพระสู่ภาวะความเป็นพระสกทาคามี จากความเป็นสกพระสกทาคามีก็สู่ความเป็นอนาคามี อนาคามีสู่อรหันต์ พอเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่ก็เรียกว่าอเสขบุคคล อเสขบุคคลแปลว่าบุคคลผู้ไม่ต้องศึกษา เพราะได้รับปริญญาจากพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ต้องรอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ต้องรออธิการบดีมาพระราชทาน ธรรมชาติคือพระพุทธเจ้าพระราชทานให้ทันที ปัญญาที่ได้ปริญญาที่มีก็เรื่องหนึ่ง ญาตปริญญากำหนดรู้ด้วยการรู้ ตากระทบรูป หูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัส ระลึกรู้ตามความเป็นจริง ประการที่สอง ตีรณปริญญาพิจารณา รู้แล้วต้องพิจารณาว่ามันดีหรือชั่ว เมื่อเราเดินไปเห็นก้อนอิฐก้อนหิน ก้อนดินก้อนทรายที่วางอยู่ตามท้องไร่ปลายนา เห็นแล้วทำไมมันมีมันมีแสงแวววาว ก็หยิบมันขึ้นมาดูพิจารณา แล้วเรียกว่าตีรณปริญญา ดูว่ามันเป็นหินชนิดไหน มันเป็นทองชนิดไหน มันเป็นทองแท้หรือทองเค หรือมันเป็นทองอะไร แล้วเรียกว่าตีรณปริญญา ประการที่สาม ปหานปริญญา ดูไปดูมามันเป็นเพียงแค่ว่าก้อนกรวดธรรมดา มันไม่ใช่อิฐหินดินทราย ก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราหยิบมาดูแล้วพิจารณาแล้วมันเป็นโทษมากกว่าที่จะเป็นคุณ มันเป็นบุญมากกว่าที่จะเป็นบาปหรือเปล่า เมื่อพิจารณาเสร็จแล้วเราก็วางมันก็ละ เราเรียกว่าปหานปริญญา ปหานปริญญาก็คือปัญญาที่ตัดขาดแห่งความเวียนว่ายตายเกิด ตัดขาดแห่งความ แห่งความทุกข์เหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ความโลภความโกรธความหลงความรักความชังความเกลียดความโกรธเหล่านี้เนี่ยไปกระทบสัมผัสทำให้จิตใจของท่านหวั่นไหวไม่ได้ เราจะมีคำกล่าวคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในวันตรัสรู้บอกว่าเราถึงแล้วซึ่งสภาวะที่อะไรอะไรก็ปรุงแต่งไม่ได้ นะจะกินจิโลเกอุปาทิยติ เราถึงแล้วซึ่งสภาวะที่อะไรอะไรก็ปรุงแต่งไม่ได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ในสมัยก่อนจะมีลักษณะอย่างนี้ก็คือต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องพัฒนาและต้องทำหน้าที่ แล้วทีนี้เวลาที่ท่านเดินทางไปในที่ต่างๆอย่างที่ได้กล่าวให้ฟังเมื่อกี้บอกว่าพื้นที่ในแต่ละแห่งแต่ละท้องถิ่นอาจจะมีวัฒนธรรมประเพณีไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะเหมาะกับพระธรรมวินัยบางทีก็อาจจะไม่เหมาะกับพระธรรมวินัยเมื่อไปแล้วเกิดมีพระเจ้าพระสงฆ์ ที่เป็นบุคคลผู้อยู่ร่วมกันเห็นว่ามันเป็นความบกพร่องในเรื่องของพระธรรมวินัยก็สามารถที่จะบอกกล่าวเล่าแจ้งแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขได้อย่างนี้เราเรียกว่าปวารณาคือให้โอกาส ให้โอกาสแก่กันและกัน ให้โอกาสเปิดโอกาสเป็นโอกาสได้โอกาสแล้วก็สร้างโอกาสในการที่จะพัฒนาตนเอง ดังนั้นการปวารณาเป็นกิจของสงฆ์ที่เป็นอริยวินัย ที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์ว่าเมื่อเธอได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่แล้ว หากมีความประมาทพลาดพลั้งทางกายวาจาใจมีความบกพร่องเกิดขึ้นขอเธอจงอาศัยสามอย่างนี้ในการเกื้อกูลกันคืออะไรกายวาจามีฐานอยู่บนความคิดของเมตตา พูดด้วยเมตตา ทำด้วยเมตตาคิดด้วยเมตตา แม้คำดุคำด่านั้นจะรุนแรงอย่างไรก็แล้วแต่แต่ต้องวางอยู่บนฐานของเมตตา จะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคนที่โกรธกันแล้วเนี่ยด่ากัน จะด่ากันเป็นหมูเป็นหมาอะไรก็ได้ตามภาษาโลกนั่นแหละคำด่าอย่างนั้นจิตมันเต็มไปด้วยโทสะปรารถนาให้เขาเกิดความย่อยยับเสียหายเป็นการสร้างทุกข์ให้กับตนเองซะก่อนแล้วก็พ่นพิษไปใส่คนอื่น ในอีกลักษณะหนึ่งเช่นพ่อแม่หรือแม่กับลูก บางครั้งบางโอกาสลูกอาจจะดื้อด้านต่อพ่อแม่บ้าง อาจจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่บ้างพ่อแม่ก็เลยตำหนิติเตียนดุด่าอาจจะด่าไอ้ลูกหมูลูกหมาไอ้หมาไอ้แมวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจิตใจจริงๆแล้วเนี่ยประกอบไปด้วยเมตตา ไม่ปรารถนาอย่างนั้น แม้จะตำหนิติเตียนบ้างแต่ก็อยู่บนฐานของเมตตา เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยต้องทำกันด้วยเมตตาคือมีมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมแล้วก็เมตตามโนกรรม ให้ทำด้วยกันต่อด้วยตาจะเป็นที่มาของความสุขสงบเย็น จิตเหมือนปลาเมตตาเหมือนน้ำจิตที่ขาดเมตตาก็เหมือนกับปลาที่ขาดน้ำเมื่อใดก็ตามที่โลกนี้ขาดเมตตามันจะกลายเป็นปียุคมีแต่ความอาฆาตพยาบาทจะมีการฆ่ารันฟันแทงยื้อแย่งแบ่งสรรปันส่วนสุดท้ายก็จะเห็นชีวิตของคนอื่นสัตว์อื่นเหมือนกับผักกับปลาที่เราสามารถเข่นฆ่าได้อย่าง ได้อย่างตามปรารถนา แล้วอะไรจะเกิดขึ้นโลก